สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้มาพบมาพ้อกับยายน้อยพาแซ่บในช่องยายน้อย Family กันนะจ๊ะ พากินข้าวปุ้นพี่น้อง ลูกซื้อน้ำน้ำเงี้ยวมาให้ไหมจ๊ะ ลูกซื้อน้ำเงี้ยวมาให้ก็เลยกินอันนี้ ซื้อเพิ่นนะพี่น้องซื้อเพิ่นไม่ได้เฮ็ดเองจ้ะ ซื้อลูกก็ซื้อมาหลายอยู่ เสื้อเพิ่นนี่ลูกสาวลาก็ซื้อให้ พี่น้องเมื่อวานนี้เน็ตยายน้อยบ่ดีไรนายน้อยโทรไปยกเลิกเขาก็บ่ยกเลิกให้ยายน้อยแม่จ้ะ หมุนอยู่ตอบคอมเมนต์หมู่ก็บ่ได้เขาไปเบิ่งหมู่ก็บ่ได้ตั้งว่าค่ำมืดทุ่มสองทุ่มยายน้อยจังได้ บางคนนั่น ทุ่มสองทุ่มยายน้อยจังได้เข้าไปยามเนาะจ้ะ ตอนแรกก็ คุ้มเบิ่งอยู่ เน็ตหมุนยายน้อยก็ทาให้มันมาเองจังซี่แม่จ้ะพี่น้อง ยายน้อยโทรไปยกเลิกเขาบ่ยกเลิกให้ยายน้อยโทษได้อจ้ะขอนั่งไม่แน่ <laughs> มามาพี่น้องยายน้อยย่านมันบ่เผ็ดยายน้อยเอาบักพริกอันนี้ใส่น้ำเทิงบักพริก บักพริกดิบใส่แม่จะลูกโดด มาจ้ะฮ้อนหลายพี่น้อง ให้อันมอเตอร์ไซค์ไปซื้อน้ำให้อันบ่ทันมาอยู่ บอกเพิ่นสิบนาทีป่านนี้ก็สิบกว่าละ ปอกปอกจ้ะปอกปอกมา ผักมีหยังใส่อันนั้นล่ะพี่น้อง ผักเหลือๆมันเป็นน้ำรั่วจ้ะ หอมแดง หอมแดงอ่ะ สวัสดีแล้วขนมจีนนิดหน่อย เละหมดเนาะ อันนี้ก็ตามมือพุ่นละพี่น้อง ตามมือเรายอดอ่อนทานตะวันเนี่ย ทั้งหมูทั้งไก่เนี่ย ลูกย่านบ่พ่อลูกซื้อไก่เศษไม่อีกตั้งหาก แซ่บอยู่พี่น้อง มากินน้ำกันนะจ๊ะ หอมแดง อืม <laughs> ช่วงนี้ผักกระถินไม่ค่อยเป็นเพียจ้ะพี่น้อง ไก่เปื่อยแล้วจนกระดูกร่อน อืม พี่น้อยเป็นคนกินข้าวฟ้าวฟังสิละจ้ะ อืม ดอกงิ้วจ้ะ เครื่องหลายคักหลาย อืม อืม ให้กินข้าวปุ้นแห้งบ่เค็มบัดนี้พี่น้องเอ้ยแห้งบ่งาม <laughs> ใส่เครื่องหลายผลนะจ๊ะ มะเขือเทศพี่น้อง อืมเครื่องหลายก็ข้าวปุ้นขึ้นหน่อย อืม ข้าวปุ้นเครื่องโลได้จ้ะ พี่น้องเอ้ยมากินอย่างไรเนาะ ฮ้อนไรพี่น้อง อืมเครื่องเต็มอยู่พี่น้องเอ้ยอ้าเนี่ย ยายหน่อยไปหาผู้ใดซากะแล้วเพิ่งน้อยใจแล้วจ้ะ ยายหน่อยไปเบิด บ่มายายหน่อยก็ไปจ้ะ น้องเอ้ยเฮ็ดจังไดล่ะกับเครื่อง มันคือบังกับปุ่นยายหน่อยหมดแท้ โอ้ยเอายากเลยพี่น้อย บ่ได้ซ้ำ ใส่เครื่องใส่คักใส่แหน่เนาะยายหน่อยก็ได้ ฮ้อนเนาะจ้ะ โอ้ย กินบักพริก เคลียร์อันนี้ออกก่อนเนาะจากเครื่อง จะกินที่หลังไหมพี่น้องเครื่อง เอ้ยมื้อนี้กินยากอีหลีพี่น้องกับปุ่นยายหน่อยเนี่ย เส้นขาดติฮึ ขาดเขาลอกแค่แล่เนาะ รถคนดินพี่น้องเลย เบิ่นคักเบิ่นนะ มาแล้วน้ำข่อย ยามข่อยปิดอันนี้เฮ็ดนี่เพิ่นบ่ทันมา <laughs> ข่อยบ่ปิดดอกพี่น้อง มาจ้ะมา <laughs> ขอบคุณค่ะ น้ำพี่น้องน้ำ <laughs> ขอบคุณนะพี่ จ้า เหลือแต่เครื่องเลยพี่น้องนี่น่าจะไปกินหลังไม้จ้ะ สมือสมือก็มาหาพี่หาน้องโดนโดนโดนคักโดนเนี่ย อืม ฮ้อนคักหลาย ยายน้อยพยายามพยายามน้องเห็นพี่น้องกินอย่างนี้น้อยก็อยากเบิด <laughs> ขนาดกินข้าวอิ่มๆพี่น้องเอ้ย เฒ่าแล้วแขวบ่ดีคือเด็กน้อยพี่น้อง กินซุ่มซ่ามมุ่มม่ามกินโศกโลกส้นล้นมุ่มม่ามก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ ผักก็กินบ่หมดจ้ะ ไม่ได้ทำ เอาละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะนี่แหละก็สิลาพี่ลาน้องไปแล้วนะจ๊ะ ก่อนจากกันไปมื้อนี้ขอเออลืมจ้ะขอโทษ <laughs> เซตดีๆกันพี่น้อง ก่อนจากกันไปเออมื้อนี้ยายน้อยพาพี่พาน้องกินขนมจีน น้ำเงี้ยวนะจ๊ะอันนี้ยายน้อยสิไปเล่มหลังไม้ดอกพี่น้องโดนแล้วก่อนจากกันไปมื้อนี้ขอฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ให้ยายน้อยพาแซ่บในช่องยายน้อย Family นี่นะจ้า เร็วๆเพื่อเก่าจ้ะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้องสวัสดีค่ะ